ลายท่านที่เคยสงสัยว่า Canva สามารถทำอะไรได้มากกว่าที่คิด แล้วไอ้ที่มากกว่าที่คิดมันคืออะไรบ้าง Canva มี เอ ไอ นะคะที่เอามาช่วยในการออกแบบเรา ทั้งรูปภาพวิดีโอ บทความก็ทำได้นะ Presentation ก็ทำได้ ถ้าเรารู้จักวิธีการใช้งานของมันนะคะ และทีนี้นอกจาก เอ ไอ ที่มันมีอยู่แล้วนะคะ มันซ่อนอยู่ก็ยังมีแอปเจ๋งๆนะ แอปพลิเคชันที่มาใช้งานร่วมกันในตัวของ Canva นั่นเองนะคะ คอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่บอกว่าแอปพลิเคชันอะไรเอามาใช้งานให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ และเร็วขึ้นแบบไหนได้บ้างนะ คอร์สนี้เป็นเวิร์กช็อปนะคะ เป็นบทเรียนออนไลน์ เรียนผ่านตัวของ Facebook กลุ่มปิด แล้วก็ทุกคนจะมีไฟล์เวิร์กช็อปเอาไว้ทำด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่อยาก upskill การออกแบบเนาะ ใช้ เอ ไอ ที่มีอยู่ให้มีประโยชน์ที่สุดและนะคะ ใช้แอปพลิเคชันมาช่วยในการออกแบบให้เราออกแบบได้เร็วด้วยนะ ที่สำคัญคือเนื้อหาอันนี้นะคะ อ้อมเรียบเรียงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นำไปปรับใช้ได้เลยจากประสบการณ์การสอนทั้งในองค์กรแล้วก็การสอนแบบออนไลน์ของอ้อม คอร์สนี้นะคะ รับรองว่าจะช่วยให้คุณได้ใช้งานตัวของ Canva ได้มีประโยชน์แล้วก็ครอบคลุมที่สุด อย่าลืมนะคะ ตอนนี้มีโปรดีๆ โปรเจ๋งๆ มาสำหรับเดือน เก้า เดือน เก้า นะคะ เวลาอ้อมเปิดคอร์สอะไรใหม่ๆนะ จะเป็นโปรที่ดีที่สุดนะคะ ในการเข้ามาร่วมทำงาน แล้วอย่าลืมนะคะ เจอกันในคอร์สค่ะ